สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า สมเอาบรรยากาศยามแลงมาฝากจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ให้โสมเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ปล่อยเป็ดออกมาหากินจ้า ปีนี้โสมบ่ได้ไปเก็บเห็ดเผิ้งเลย เห็ดเผิ้งบ่ออกเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่ถามข่าวถามคราวถามไถ่มาจ้ะ ว่าบ่ได้ไปเก็บเห็ดบ่ โสมไปเก็บอยู่จ้ะ เก็บแต่เห็ดมันปูดำจ้ะ ปีนี้เห็ดมันปูดำออกหลายจ้ะ ปีนี้เห็ดมันปูดำออกหลาย แต่ว่าโสมบ่ได้เอาลงช่อง YouTube โสมเอาลงเพจจ้ะ โสมเฮ็ดเพจเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักไปกดติดตามให้กำลังใจโสมแหน่เด้อ โสมขาดผู้ติดตามอยู่ โสมสาวสกลละเบอแฟนเพจจ้ะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ โสมไปเก็บเห็ดแต่ว่าโสมเอาลงเพจจ้า ถ้าอยากรับชมก็เข้าไปกดติดตาม เป็นกำลังใจให้โสมแหน่เด้อจ้ะเด้อ โสมขาดผู้ติดตามตอนนี้ ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า ให้กำลังใจโสมแหน่เด้อจ้ะเด้อ โสมเอาบรรยากาศมาฝากจ้ะ ยามแลง หกโมงแลงแล้วมันยังบ่ทันมืดจ้ะ ปล่อยเป็ดออกมามันอยากออก จ้า บรรยากาศอยู่แถวบ้านโสมนี่แหละจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้โสมสาวสกลละเบอจ้า โสมขอฝากเพจไว้เนี่ยเด้อจ้ะเด้อ เพจโสมสาวสกลละเบอแฟนเพจจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจโสมเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ เขียนคอมเมนต์ให้โสมนำเด้อว่ามาจากช่องโสมสาวสกลละเบอ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณที่คอยติดตามมาตลอดจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากจ้ะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเป็นจั่งใดจ้า ฝนตกคือกันอยู่บ่ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆท่านจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอาบรรยากาศมาฝากจ้ะ จะเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วจ้ะ เริ่มแล้ว ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ ปีนี้บ่มีเห็ดเผิ้งให้เก็บเลยจ้ะ ปีนี้ เห็ดเผิ้งบ่ออกจ้า เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงช่องให้เบิ่งเลยจ้ะ มีแต่เห็ดมันปูดำ แต่โสมเอาลงเพจเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งเข้าไปเพจโสมสาวสกลละเบอแฟนเพจเด้อจ้ะเด้อ โสมขอกำลังใจจากพี่จากน้องจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน เข้าไปกดติดตามให้โสมหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โสมขาดผู้ติดตามอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ยังบ่ลืมสาวสกลคนไกลบ้านคนนี้จ้า นี่แหละจ้ะ ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ได้นะนี่แหละจ้า เอาเป็ด เลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ <laughs> เพราะว่าไข่เป็ดอยู่นี่มันแพงจ้ะ มันหากินยาก มันแพง นี่แหละจ้า เป็ดฟักเองนี่แหละ ซื้อไข่จากฟาร์มมาแล้วก็มาฟักเอา ฟักไฟเอาเองจ้ะ นี่แหละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ให้โสมจ้า <laughs> อากาศเย็น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ โสมขอฝาก โสมสาวสกลละเบอแฟนเพจหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจโสมหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โสมขาดผู้ติดตามจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า พบพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ โสมเอาบรรยากาศยามแลงมาฝาก ฝนตก ฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า พบพ้อกันใหม่จ้า อย่าลืมเด้อ เข้าไปกดติดตามเพจโสมสาวสกลละเบอแฟนเพจให้โสมหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า